สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ลาบเห็ดเฟืองนะครับ หรือว่าเห็ดฟางนะครับ พี่น้อง ลาบเห็ดก้อยเห็ดนะครับ แล้วแต่ไผสิเอิ้นนะครับ นี่ ลาบใส่น้ำปลาร้าน้ำครับพี่น้อง ใส่บักนาวเปรี้ยวๆนะครับ มา ผักกะ มีสลัด แล้วก็สะระแหน่นะครับ แตงกวา ถั่วพู มะเขือ <laughs> กินกับครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำบ่าวเชนครับ โอ้บ่ได้กินดนแล้วครับพี่น้อง เมนู บ้านๆครับมื้อนี้ ลาบเห็ดเฟืองนะครับ พี่น้อง มาซดเอาครับใหญ่ๆโลดครับ นี่ จานบักใหญ่ครับ อืม เปรี้ยวๆ แซ่บครับพี่น้อง หอมข้าวคั่วหัวหอมนะครับ มาครับมาแซ่บๆนำกันครับ อืม อืม กรุบกรุบดีขนาดครับพี่น้อง โอ้ ใส่พริกป่นหลายครับ เผ็ดจวดจ้าดครับ อืม เฮาล้างดีๆ ล้างดีๆแล้วก็มาผ่า ผ่าเครื่องครับพี่น้อง แล้วก็ล้างอีกน้ำ เอาไปต้มสุกๆ ต้มสุกแล้วก็เอามาไอ้ นอกน้ำเย็นซะก่อนครับเอามาใส่น้ำเย็นไว้ จังเอาขึ้นมาไว้ทักก้อยนะครับพี่น้องโอ้แซ่บคักอีหลี อืม หอมข้าวคั่วหอมน้ำปลาร้าครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าก้อยเผ็ดคักเด้อมันกินยาก <laughs> อืม โอ้ จวดคักขนาดครับ <coughs> อืม อืม อากาศก็ร้อนร้อนครับ เผ็ดก็เผ็ดบัด <laughs> โอ้ เผ็ดจนโอฮอนท้องครับพี่น้อง โอ้ มันบ่คือก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อเฮาใส่พริกหลายนี่มันก็ <coughs> เข้าในเนื้อมันจะบ่เผ็ดปานนี้ อันนี้บ่โอ้ย ใส่ทัพพีหนึ่ง จวดเป็นจวดทั้งกินทั้งไห้ <laughs> แซ่บคักคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอาเอาบรรยากาศ อยู่ทงอยู่ทานะครับมาฝากพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่คือเก่าครับ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยติดตามรับชมบ่าวเชนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังแห้งอกแห้งใจกัน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้อง บ่าวเชนก็สิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ก้อยเห็ด <laughs> หรือว่าลาบเห็ดเฟืองนะครับพี่น้องแล้วแต่ไผสิเอิ้นเห็ดเฟืองเห็ดฟางนะครับ เอาดอกจุ้มๆมันครับมาลาบ บ่เป็นดอกบานนะครับพี่น้องแซ่บกรุบๆแซ่บดีขนาด เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ